สวัสดีครับพี่น้อง พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผม <laughs> ยำสามปูครับผม
ย่ำสามปู
ปูม้า แล้วก็ปูดาว โอ้โห
กับปูยังอีก
แล้วอีกปูหนึ่งอะ
ลืม
ฮะ <laughs> ลืมแล้วครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ลุยเลย <laughs> โอ้มีผักหลากหลายเลยครับผม
เนี่ยค่ะเขาบอกอยู่
เดี๋ยวชิมเบิงก่อน
ใส่น้ำปลาร้าพอ
รสชาติสุดยอดเลยครับ นี่
เดี๋ยวหน้าเรา
อืม
มันมีสามปูพี่น้องมีปูม้าปูดาวแล้วก็ปูหยังอีกบ่ลืม ตอนซื้อก็นึกได้อยู่
นี่เลยครับ อืม <coughs> ยำปูพอดีคำ
อืมโตพอดีคำ จะไปอาปากกว้าง มื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะแม่ค่ะหยุดหลายห่าน ตลาดว่างน่าสิไปเที่ยววันพอบ่ เงินก็ไปเที่ยวต่างจะไปเที่ยวต่างจังหวัด
ไปสนามหลวงหมดแล้ว ไปจุดเทียน
<coughs> โควิดก็มาอีกแล้ว ปีใหม่สิได้ไป หันมานี่บ่น้อ
สุดยอดเลยครับนี่
เอา ลงไปทั่วลูก
<coughs> มีผักกระจอนนำ
ผักสะระแหน่งามงาม
อืม อืม อร่อย สุดยอดเลยครับผม
นำย่างไปหานยำน่ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิสั่งเขา เห็นเบิ่งน้ำยำเขาแล้วมันบ่ใส่ปลาแดก ก็เลยซื้อแต่ปูเขามายำ เอาเองใส่ปลาแดก
ทุกเมนูครับผมต้องมีปลาแดกน้ำอย่างนั้นบ่แซ่บ
อืมตัวน้อยเรายำได้อยู่ทุกเทื่อเรายำขากับปูบ่ได้เด้นั่นมันใหญ่
อืม
<coughs> ซื้อเป็นโตบ่แพงเด้พี่น้องปูมันโตน้อย เขาขายให้ตัวละซาวสามตัวห้าสิบ
อืม สะระแหน่กินกับนี้ได้บ่
เอาเท่านั้นแหละเขากินเขายำได้บ่
อืมสุดยอดเลยใส่หอมน้ำเปลือกมะนาว
เขากินได้อยู่บ่ฮะ
อืมแซ่บ
ขามันหน่อยยำได้
อือหือ
เกลียดปูเปลือกมันน่ะเขาเอิ้นปูหยังอ่ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งไงปูดาว
ปูยังบ่ฮู้
มีจุดๆ
อืมอือหือมีมะระนำอืม
กินมาละคือหักข้างเลยเนาะ
โอ้ คุ้มว่ะ อืม
ขมก็อยู่ซื่อๆ พี่น้องเพิ่นฮู้แล้วล่ะว่ามันขม เอาไปสลัดต่อ พอดีคำเนาะ
อื้อหือสุดยอดเลย
อืม ปูอีกแบบนึงเนี่ยนะ
ลืมชื่อ
เริ่มซื้อปู กองจุนพูน <laughs> ขาปูกองจุนพูน
อื้อหือ
อย่าง
สุดยอด
อืมปูมันนี่บ่เค็มเลย ถ้าพากินยำเนื้อยำปูน่า
ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับผม <coughs> เวลาเรายำเรายำแล้ว เราใส่ปลาร้านิดนึง มัน
บ่เน้นแล้วใส่หลายกว่าน้ำปลา
อืมมันจะออกหอมแล้วก็แซ่บ
นัว
นัว
อืม เข้ากันเข้ากันบ่
อืมสุดยอดเข้ากัน
ดูดขาในฟิมีได้ฟิวบ่
อืม <coughs>
กระจ้อนดอก
อันนี้สามปู <laughs> มันมีสามประเภท แมันบ่
สามอย่าง
สามอย่าง
อีกอย่างบ่จำบ่ได้ กินไปโลด
อืมพอดีคำ กึ๊บ
เนื้อหวานบ่
อืม
ปูไอ้นอกน้ำร้อนเด้อพี่น้องบ่แม่นปูดิบ นอกแล้วเอาขึ้นโลด จุ่มปุ๊บ ขึ้นปั๊บ
โอ้ <laughs>
หยัง
มอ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  สุดยอดเลย
เบิดล่ะ มีข้าวโพดน้ำสดกิน
อืมสุดยอดเลยนี่ครับพี่น้องเบิ้งนี่ เนื้อแบบแน่นๆเลยครับ เนื้อเต็มเลยอะ ดูดขาปูได้ฟิลจัง เนื้อแน่นเลยครับ อืม
มีข้าวโพดจะมาใส่ ใส่ข้าวโพดนำ อย่าเอิ้นปูหยังดอก
เอ้ย แต่สุดยอดเลยเนื้อแน่นเปี้ยเลยครับผม
เปลือกกองชมพู กระดองปูขาปู
อือหือ
หมดแล้วบ่
อืม สุดยอดเลยครับ
เหลือแต่น้ำ
อืม เรือดำน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ